นี่คือตารางทักษานะครับ การเรียงจะไม่ได้เรียงอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ก็เข้าไปใน Google นะฮะโหลดคำว่าตารางทักษามาได้เลยนะครับท่านเกิดวันอาทิตย์ก็บริวารอายุเดชสี พระประจำวันของวันพุธสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยห้อยจะเป็นสีกับตัวเอง เกิดวันเสาร์เกิดบริวารอายุเดชสีบุญละอุตสาหะมนตรีกาลี อันนี้คือสีรถที่ไม่ควรใช้ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่า พระปางไหนที่เหมาะสมสำหรับคนที่เกิดวันไหนนะครับ โดยใช้ตารางทักษานะครับ ท่านจะได้รู้ว่าควรจะห้อยพระอะไรหรือว่าจะบูชาพระปางไหนดีนะครับ และตอนท้าย จะบอกด้วยว่า สีรถอะไรที่ไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันไหนนะครับ อันนี้คือตารางทักษานะครับ ที่จะเอาไว้ใช้ดูว่า ท่านจะใส่พระอะไรเพื่อให้เหมาะกับ วันเกิดของท่านนะครับ ก็จะเรียงไปเลยตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์นะครับ แต่ว่าอันนี้จะมีพุธกลางคืนมาด้วย และการเรียงจะไม่ได้เรียงอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ท่านสามารถโหลดตารางทักษะก็เข้าไปใน Google นะฮะโหลดคำว่าตารางทักษะมาได้เลยนะครับ ตารางจะเป็นวนอย่างนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์สีแดงปางถวายเนตรนะครับ ตารางทักษะก็จะได้มาเป็นวันจันทร์ วันจันทร์ปางห้ามญาติสีเหลือง ต่อไปก็เป็นวันอังคาร วันอังคารสีชมพู ปางใส่ญาติ แล้วต่อมาก็จะเป็นวันพุธนะครับ วันพุธปางอุ้มบาทสีเขียว และสำหรับตารางทักษะก็จะเลื่อนมาเลยเป็นสำหรับวันเสาร์สีม่วงนะครับ เป็นปางนาคปก แล้วก็มาเป็นวันพฤหัส วันพฤหัสก็จะปางสมาธิสีส้ม แล้วก็วันพุธกลางคืนนะครับ วันพุธกลางคืน ก็คือราหูนะครับ ราหูไม่ใช่สีดำนะครับ ราหูจะเป็นสีเทาหรือสีสำริดนะครับผม และปางก็เป็นปางป่าเลไลนะครับ แล้วก็จะมาเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ก็จะเป็นสีฟ้าเป็นปางลำพึงนะครับผม สำหรับตรงกลางนะครับ ก็คือ เป็น อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้วันเกิด อันนี้ก็เรียกว่าเป็นพระเกศนะครับ พระเกศก็เป็นปางมารวิชัยนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้วันเกิด อันนี้ก็สำหรับท่านที่ไม่รู้วันเกิดเฉยๆเป็นปางประจำวันของเขา อันนี้เราไม่ต้องจำในการท่องวนนะครับ การใช้ตารางทักษาก็จะต้องการจะมีการท่องก็คือ บริวารอายุเดชศรีบุญละอุตสาหะมนตรีและกาลีนะครับ การท่องไปเลยสมมติท่านเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์จะเริ่มที่เป็นบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีกาลี บริวารก็คือท่านจะมีบริวารที่ดี อายุก็คือ สุขภาพร่างกาย อายุยืน เดชก็คือคล้ายๆมหาอำนาจนะครับ จะมีผู้คนยำเกรง สีก็คือสิ่งที่ดีที่สุด สีที่ดีที่สุดเลยของตารางทักษาคือลงที่สีนะครับจะดีที่สุด มูลละก็คือเงินทอง อุตสาหะก็คือความขยันขันแข็ง มนตรีก็คือเป็น มีผลดีรองลงมาจาก สีนะครับ แล้วก็กาลีกาลีนี่คือสิ่งไม่ดีเลย ก็อยากให้ท่านท่องไปว่า สมมุติท่านเกิดวันอาทิตย์ก็บริวารอายุเดชสี พระประจำวันของวันพุธสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยห้อยจะเป็นสีกับตัวเอง สำหรับปางที่เราใช้ประจำวันก็คือที่เราทั่วๆไปก็คือปางที่เรา ประจำวันของเราครับถ้าเกิดเรามาห้อยก็คือจะได้ทางด้านบริวาร สีแล้วรองที่สุดก็คือมนตรีบริวารอายุเดชสี มูละอุสาหะมนตรีมนตรีก็คือปางป่าเลไล จะเป็นก็คือดีรองมาจากสีอยากให้ท่านจำไว้ว่าแค่สีกับมนตรีนะครับ สมมุติว่า ท่านเกิดวันจันทร์อ่ะบริวารอายุเดชสี พระปางนาคปกเนี่ยจะเป็นสีกับตัวสำหรับคนที่เกิด วันจันทร์เนี่ยท่านเกิดวันไหนท่านก็ลองท่องไปบริวารอายุเดชสีบุระอุสาหะมนตรี กาลี ถ้าเกิดตก อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นพระห้อยคอครับเป็นพระบูชาก็ได้ท่านจะไปอาจจะไปไหว้พระที่เป็นปางนี้ตามวัดต่างๆหรือว่า ไป เป็นพระพุทธรูปประจำบ้านก็คืออยากให้ เลือกที่ตกที่สีนะครับจะดีอันนี้สำหรับการใช้ตารางทักษาในการดูนะครับให้เหมาะสมกับท่านที่เกิดประจำวันแต่ละ วันต่างๆ ก็ท่านก็โหลดมาแล้วก็ท่องนะครับอย่าลืม บริวารอายุเดชศรีบุระอุสาหะมนตรีและกาลีนะครับ สมมุติว่าผมเกิดวันเสาร์ อันนี้ผมเกิดวันเสาร์นะครับก็คือบริวาร อายุเดชศรี ปางที่ดีที่เหมาะสมต่อการบูชาหรือการห้อยนะครับก็เป็นปางวันศุกร์ก็คือปางลำพึง มูละอุสาหะมนตรีมนตรีผมตกที่ปางสายญาติหรือว่าสีชมพู ผมอยู่บ้านเดียวกัน อยู่กับ ภรรยา แล้วภรรยาผมเกิดวันศุกร์สมมุติว่าผมเกิด ปึ้ง สีผมตกที่วันศุกร์นะครับมนตรีผมตกที่ วันอังคาร แฟนผมเกิดวันศุกร์ ก็เกิดสบายบริวารอายุเดชศรี มูละอุสาหะมนตรี ของผมสมมติว่าอยู่ด้วยกันสองคน ที่เป็นหิ้งบูชาไม่สามารถวางพระบูชาได้เยอะ ผมก็จะเลือกเอาพระของพระปางสายญาติเพราะว่า แฟนผมที่จะภรรยาผมที่จะอยู่บ้านเดียวกันจะไหว้พระด้วยกัน สี อันนี้ผมตกวันเสาร์ผมตกมนตรีที่ปางสายญาติแล้วก็เป็นสีกับวันศุกร์ด้วยท่านลองเอาไปดูว่าท่านเกิดวันอะไรแล้วภรรยาเกิดวันอะไร ถ้ามีหิ้งพระ สามารถวางพระได้หลายองค์ก็อยากให้เลือกที่เป็นสี แก่ท่านนะครับเป็นสีแก่ท่านทั้งสององค์ก็ได้หรือว่าถ้าวางได้องค์เดียวก็ลองเลือกอย่างนี้ผมตกมนตรี ที่สายญาติ แฟนผมวันศุกร์ แล้วก็ตกมนตรี ตกสีที่ สายญาติเหมือนกันอันนี้ก็เลือกพระองค์เดียววางได้ก็เป็นสิริมงคลกับทั้งสองคนนะครับ อันนี้ท่านไปลองท่องดูและอีกอย่างหนึ่งเอาง่ายๆนี่การดูสีรถที่ไม่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดทุกวัน อันนี้คือส่วนใหญ่เลยที่คนที่ขับรถที่เขาบอกสีไม่ถูกโฉลกจะดูยังไง สีไม่ถูกโฉลกก็คือ ตกที่กาลี ท่านเกิดวันไหนนับเข้าไปแล้วกาลีตกที่อันไหน อันนั้นคือสีรถที่ไม่ถูกโฉลกผมเกิดวันเสาร์ก่อนผมเกิดวันเสาร์เกิดบริวารอายุเดชสีบุญละอุตสาหะมนตรีกาลีอันนี้คือสีรถที่ไม่ควรใช้สีเขียว สมมุติผมเกิดวันจันทร์นับไปบริวารอายุเดชสีบุญละอุตสาหะมนตรีกาลี คนที่เกิดวันจันทร์ไม่ควรจะใช้รถสีแดงเอาอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ท่านก็จะได้ไปทั้งการหาพระบูชาติดตัวเป็นปางอะไรที่เหมาะสมกับท่านหรือว่าเป็นพระบูชาที่ท่านจะไหว้หรือไปไหว้ตามวัดไหนให้ดูที่ตกที่สีนี่จะดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวันครับลองใช้ตารางทักษานี้โหลดมาจาก YouTube ท่านโหลดจาก Google เลยท่านเข้าไปใน Google โหลดคำว่าตารางทักษาก็จะขึ้นมาเลยครับก็ดูเอาว่าท่านตกสีอยากให้จำแค่ว่าสีที่อันไหน แต่ว่าท่านต้องจำการท่องให้ได้บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีนะครับสำหรับ สีรถก็ดูเลยอันไหนที่ตกกาลีท่านเกิดวันอะไรสมมุติว่าวันเสาร์กับวันนี้ไปแล้ว ท่านเกิดวันอังคาร บริวารอายุเดชสีบุละอุตสาหะมนตรีกาลี กาลีก็คือสีเหลืองที่ไม่ควรใช้ เอาง่ายๆถ้าเกิดตารางทักษามาปุ๊บท่านดูกาลีสีไหน ไม่ควรกับท่านท่านเกิดวันไหนก็ถอยหลังไปอันหนึ่งครับอันนั้นก็คือกาลีง่ายๆอันนี้ง่ายๆครับ เอาละครับวันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากท่านนะครับเอาสำหรับท่านก็ได้ความรู้ไปแล้วนะครับจากการดูตารางทักษานะครับว่าพระปางไหนที่เหมาะสมกับวันเกิดของตัวท่านนะครับที่เป็นสีกับตัวท่านนะครับและตอนท้ายก็แถมไปด้วยว่าสีรถอะไรที่ตกกาลีนะครับจะไม่เหมาะสมกับท่านนะครับอย่าไปใช้นะครับ สำหรับตอนต่อไปนะครับจะเป็นพระประวัติความเป็นมาของพระเบญจภาคีนะครับก่อนที่ท่านอาจารย์สมานจะมาชี้จุดพระแท้พระปลอม ของพระเบญจภาคีทุกประเภทและทุกพิมพ์นะครับผมอย่าลืมติดตามตอนต่อๆไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ